ตำนานรักด้ายแดงแห่งความรัก เป็นความเชื่อเกี่ยวกับความรักของชาวจีน เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงคู่แท้ โดยมีเรื่องเล่าว่า ในสมัยราชวงศ์ถัง มีชายคนหนึ่งนามว่า เหวยกู่ เหวยกู่คือหนุ่มรูปงามมีฐานะ อยู่มาวันหนึ่ง ได้พบกับชายแก่คนหนึ่งนั่งอ่านหนังสือประหลาดอยู่ เขาจึงเข้าไปถามว่า อ่านหนังสืออะไร ชายแก่ได้ตอบกลับว่ากำลังอ่านตำราการแต่งงานของชาวโลก เหวยกู่รู้สึกไม่เชื่อ คิดว่าเป็นชายแก่เสียสติ แต่แท้จริงแล้วชายแก่คนนั้นคือ เฒ่าจันทรา เฒ่าจันทรามีหน้าที่เป็นพ่อสื่อชักนำคนรักให้กับมนุษย์โลก เฒ่าจันทราจะเป็นผู้ที่ผูกด้ายแดงไว้ที่นิ้วของชายและหญิงที่เป็นเนื้อคู่กัน และเมื่อผูกแล้ว หากถึงเวลาก็จะได้แต่งงานกัน แม้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามมากมายเพียงใดก็ตาม ด้ายแดงที่ว่านี้จะล่องหน มีเพียงเฒ่าจันทราเท่านั้นที่สามารถเห็น โดยด้ายนี้อาจจะมีการผูกปมเพื่อให้พบรักกันเร็วขึ้นก็เป็นได้ หรือหากเฒ่าจันทราเห็นว่าความรักนี้ไม่เหมาะสม ก็จะใช้กรรไกรตัดวาสนาตัดด้ายแดงออก ทำให้หมดสิทธิ์รักกันในทันที เหวยกู่รู้สึกสนใจจึงถามเฒ่าจันทราไปว่า แล้วคู่ครองของข้าเป็นอย่างไร เฒ่าจันทราจึงได้พาเหวยกู่ไปหาเนื้อคู่ แต่ทิศทางที่ไปไม่ได้ไปยังชุมชนของคนมีฐานะ แต่หากไปยังตลาดเก่าแห่งหนึ่ง และเฒ่าจันทราได้ชี้ให้เหวยกู่ดูเด็กน้อยเนื้อตัวมอมแมมที่เป็นลูกสาวของแม่ค้าในตลาด พร้อมกับบอกว่า นั่นแหละคือเนื้อคู่ของเจ้า ก่อนที่จะหายตัวไป เหวยกู่รู้สึกโมโหมาก เมื่อรู้ว่าคู่ครองของตนเป็นเด็กน้อยที่เนื้อตัวมอมแมม เมื่อกลับถึงบ้านจึงจ้างให้คนรับใช้ในบ้านไปสังหารเด็กน้อยคนนั้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เหวยกู่สอบได้เป็นจอหงวน พร้อมกับเจ้าเมืองได้ยกลูกสาวให้เป็นคู่ครอง ชีวิตกำลังรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และได้คิดถึงคำพูดของเฒ่าจันทรา เรื่องทั้งหมดที่เฒ่าจันทราพูดมา เหวยกู่คิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด หลังจากได้ครองคู่กันได้ระยะหนึ่ง เหวยกู่ก็ได้สังเกตว่าที่หน้าผากของภรรยามีสัญลักษณ์บางอย่างอยู่ จึงถามนางว่านี่คืออะไร นางได้เล่าให้ฟังว่า แท้จริงแล้วนางไม่ได้เป็นลูกสาวของเจ้าเมือง หากแต่เป็นลูกของแม่ค้าจนๆ ในวัยเด็กมีชายคนหนึ่งใช้มีดกรีดหน้าผากของตนแล้วจากไป เจ้าเมืองผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี จึงรับอุปการะตนเป็นลูกสาว เมื่อฟังจบ เหวยกู่ได้ตามคนรับใช้ที่จ้างให้ไปสังหารมา คนรับใช้สารภาพว่า เขาไม่อาจทำใจสังหารเด็กน้อยคนนั้นได้จริงๆ จึงใช้เพียงมีดกรีดหน้าผากเป็นสัญลักษณ์ไว้เท่านั้น เมื่อเหวยกู่ทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว ทำให้เขารู้ว่าที่เฒ่าจันทราบอกไว้เป็นความจริง จึงได้ทำการขอขมาภรรยาและแม่ของนาง ก่อนที่จะครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป